หลังจากโพสที่แล้วมีหลายคนถามมาว่าทำไมฟลุกต้องกินแค่ปัดทิ้งไปก็จบแล้วไม่ใช่หรอแต่เรามองว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นน่ะสิลองคิดตามนะถ้าฟลุกปัดข้าวทิ้งเขาก็ต้องกลับไปพักที่โรงนอนซึ่งหมายความว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับเบียรอีกรอบและจากที่เห็นมาตลอดในเรื่อง เราก็คงเดาได้ไม่ยากว่าเบียร์รไม่มีทางปล่อยฟลุกไปง่ายๆแน่ฟลุกอาจจะรู้ว่าไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนก็ต้องเจ็บปวดเหมือนกันแต่การตัดสินใจกินข้าวเองนั้นอาจเป็นการควบคุมชะตากรรมของตัวเองในแบบที่เขาสามารถทำได้แทนที่จะรอให้โดนเล่นงานซ้ำๆอีกฉากนี้เลยยิ่งทำให้รู้จุกจุเพราะมันสะท้อนถึง ความสิ้นหวังของฟลุกสุดๆไปเลยคนที่ดูฉากนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคิดเหมือนกันกับเราไหมหรือมีมุมมองอื่นมาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะ